สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประภัยโคกตังครับ อยู่ชั้นป .หนึ่ง เลขที่ สิบสอง ครับ วันนี้จะมาอ่านบทที่สองครับ ภูผา ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ขอบคุณครับ